Time to Go มาแล้วครับ
คาคาตะ station
อันนี้นะครับเราก็นั่งรถเมล์นะครับ
ตอนนี้ก็ถึง
สาย สามศูนย์หก นะครับ
FUKUOKA ทาวเวอร์
ขึ้นทางด่วนมานะครับ มาลงที่ FUKUOKA ทาวเวอร์นะครับ
ไป อืม
めっちゃいところで止まるよ。
FUKUOKA ทาวเวอร์
แต่เห็นท่าเรือมันสวยอยู่นะ
ใครจะขึ้นชมวิว รู้สึกแปดร้อยกว่าเยนมั้งไม่รู้ขึ้นราคาหรือยังนะ โหค่าทางด่วนโคตรโหดเลยอ่ะเอ พันสองร้อยแปดสิบ รถเมล์ขึ้นทางด่วนอ่ะ โคตรโหดอ่ะ นี่น่าทำไมคนเยอะขึ้นทางด่วนนี่ FUKUOKA ทาวเวอร์ ด้านหลังของเรานะครับก็จะเป็น FUKUOKA ทาวเวอร์ สายย้อนแสง ก็นั่งรถเมล์สาย สามศูนย์หกจากฮากาตะนะครับ มาถึงที่ค่ารถก็อยู่ที่สองร้อยสี่สิบเยน ตรง FUKUOKA ทาวเวอร์ก็จะมีขึ้นไปชมวิวด้วย น่าจะประมาณ แปดร้อยกว่าเยน ไม่รู้ว่าขึ้นราคาหรือยัง แต่เราจะไป Momiji Seaside Park ด้านหลัง เราจะไป Momiji Seaside Park ด้านหลัง ไม่ขึ้น tower ขึ้นมาล่ะ
ไม่เอา ขึ้นไปก็
ชมวิว ขึ้นลิฟต์
ชมวิวแค่นั้นเฉย
เสียค่าลิฟต์แปดร้อยแปดร้อยหกสิบหรือแปดร้อยเจ็ดสิบ
ๆมองหลังเขาอยากไปบ้างล่ะไม่กลับบ้างหรอ
อืม มีใครอยากขึ้นข้างบนบ้าง คนละแปดร้อยกว่าเยนขึ้นไปดูวิว
ค่าลิฟต์
ค่าลิฟต์ ในตึก FUKUOKA ทาวเวอร์หรือเราจะเดินไปด้านหลัง อ่าเห็นมาริซอนหรือยัง เห็นมาริซอนหรือยัง ไม่ต้องเข้านะ อันนี้จะเป็น FUKUOKA Tower เดี๋ยวเราก็จะเดินไป โมโมชิ Seaside Park ที่นี่จะไม่ใช่ชายหาดจริงนะ
เออ
จะเป็นชายหาดเทียมที่เขาทำขึ้นมา แต่ดูแล้วไม่ต่าง นี่ขึ้นมาปุ๊บ ก็จะเห็นมาริซอนอยู่ด้านหน้า มาริซอนก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ทำเป็นทรงสไตล์ฝรั่งเศส French French เอาสำเนียงไหนดีอะ
ล่างเจ้
French
มอคค่าแก้วหนึ่ง
ม็อกเองอะ ม็อกเองอยู่ไหน
ก็มอคเพ่งอยู่เนี่ย เห็นไหม
เนี่ยแล้วตัวเองเดินชายหาดเหมือน เหมือนว่า ธรรมชาติ แต่ไม่ใช่ รูซีไอศครีม ไอศครีม The beach เนี่ยลงนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหารที่ส่วนบุคคล เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ ใช่ ตรงนี้ก็จะเรียกว่าโมโมจิ Seaside เนี่ยโมโมจิ Seaside Park อันนี้จะจะเป็นหาดชายที่ชายหาดที่เขาทำขึ้นมานะครับ จะไม่ใช่ชายหาด แต่ติดทะเลก็จะเหมือนชายหาดจริง เพราะจริงๆเมื่อก่อนมันจะเป็นโขดหิน แล้วเขาเอาทรายมาถม ทำเป็นชายหาด เนี่ยถ่ายคู่กับมาริซอน เนี่ยแม่ ถ่ายคู่กับมาริซอนนี่
มีหอยด้วยเหรอ
ใช่เปลือกหอย เดินริมริม เดินริมริมชายหาด ซื้อของปิ้งย่างกินไหม ปิดไปก็ปิดก็หลายร้าน เดินชายหาดแล้วไม่ท้อครับ เดินชายหาดแล้วไม่ท้อครับ สู้สู้ <laughs> มันไม่นี่แล้วต้องฝั่งนี้เลย นี่ไงถ่ายคู่กับ ถ่ายคู่กับตึก ศึกษาทาวเวอร์ เนี่ย มองไม่เห็นหน้า อันนี้เราก็ออกมาจาก FUKUOKA TOWER นะครับมารอป้ายเดิมเดี๋ยวเราก็จะไป มาริโนอา ที่เป็น เอาท์เลทนะครับ นี่ก็รอรถเมล์ ตอนนี้ก็นั่งรถมาลงอีออนมอลล์แล้วก็เดินต่อ นี่บางนะฝาท่อจะเป็นลาย
น้ำไหนแฟมิลี่มาร์ทนี่มันขวดเท่าไหร่
ฮะ น้ำเหรอ
น้ำในน้ำป่าที่แฟมิลี่มาร์ท
ไม่รู้เลย แต่น้ำเปล่า
แล้วหยอดตู้นี่ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบเยนนะนะ
ใช่
ก็ตกสามสิบ
อยู่ใน Family ก็ประมาณร้อยสิบ
ของก็ถูกกันนิดหน่อย
ถูกกันนิดหน่อย น้ำก็แพง
โชคดีนะไหมเนี่ยที่มาเดินญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเดินเวียดนามมีนกนู่น ขึ้นเขานู่น อันนี้คือโชคดีนะเนี่ย
เฮ้ยเดินไม่นานไปเดินดารัสเนี่ยเย็นสบาย
แต่ดารัสมันอากาศหนาวเฉย
เย็นสบาย
หนาวก็หนาวเลยแหละ
เออ
โรงแรมไม่มีแอร์
ขนาดไม่มีแอร์ยังหนาวเลย
เบอร์เกอร์
หืม
ฝั่งนี้น่าจะร้อน
ตอนนี้ก็กำลังเดินไปมาริโนอา มาริโนอาก็จะเป็น คล้ายๆเอาท์เล็ต แล้วก็จะมีท่าเรือเรือเรือยอชต์
ทำเป็นที่บังแดดเห็นไหมเนี่ย
ตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามไปมาริโนอานะครับ ฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นท่าเรือยอชต์ ข้างหน้าเรามาริโนอา อันนี้เราก็เดิน นั่งรถ สายสามศูนย์สองนะครับ มาลงด้านข้างอีออนมอลล์แล้วก็เราก็เดินต่อมา ประมาณหนึ่งกิโลเมตร นี่ครับที่มีชิงช้าเนี่ยครับ มันจะเป็น ศูนย์การค้าร้านอาหารแล้วก็ เป็น เอาท์เล็ต มอลล์ ตอนนี้ก็ถึง MARINOA CITY แล้วนะครับ MARINOA CITY FUKUOKA ไปเอเดี๋ยวเข้า เอาท์เล็ต
อันนี้ก็จะเข้างี้อันนี้ตึงเนี่ยเอาเลย
นะ เนี่ยทางทางเข้าเนี่ย นี่ เข้าไหนก็ได้เริ่มฝั่งไหนก็ได้ เริ่มตึกนี้กันไหมหรือจะเข้านี้เลย เริ่มทีละตึกไหม
ของถูกอ่ะพี่
เอาเลทไงมันก็ลดราคา เนี่ยเซลเซลแท็กซี่ บานาคลาสสิก ครับ สะดุด สะดุด มันหนึบ
เอาไม่ตามด้วย
อืม
มันมีส่วนของกินด้วยนะ
เนี่ยของจริง ยี่ห้ออะไรวะ บี วาย ดี ซี วาย อี มาใหม่เหรอ
น่าจะเป็นรถของญี่ปุ่น
อืม แท็กซี่ เอาไส้ไหนจ๊ะ เนี่ยหลายๆแบรนด์ร้านนี้ มันจะมีหลายๆแบรนด์รวมกัน
แก๊ปนะแก๊ป
ฮะ
แก๊ปแก๊ป
เรียกแก๊ปเหรอ เนี่ยซาร่า ซาร่าเอาเลท ในแก๊ปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูแก๊ปกันป่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ มีตั้งหลายเออมันมีตั้งหลายอาคารมันเชื่อมกันอ่ะ
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ต่อไปดู เอ บี ซี ทำไมทำแคบๆวะ กลัวคนมันเดิน เอ บี ซี มาร์ท นี่ไงเซลเซลเซล เซลเซลเซล เฮ้ยเซเซนเต้มีด้วยว่ะ ละลานตา
เอาแล้วบอกมาแล้ว
ฮะ
ซื้อให้มัน
อะไร จะบอกให้มาดูที่นี่เนี่ยสกุลนี่ก็มี ไอ้พูม่าไนกี้อะไรเงี้ย
จะเอาคอน
คอนเวิร์ต คอนเวิร์ตไม่น่ามีนะมีนิว ญี่ปุ่นต้องเน้นนิว อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับของ มาริโนอา ก็จะเป็นร้านค้า ร้านอาหารแล้วก็ เอาเลท ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนอาหาร ลดกี่เปอร์เซ็นต์จ้ะ ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองพัน สี่พันไปสี่พัน
แล้วลดอีกป่ะหรือว่าเท่านี้
ลดเออเออเออยี่สิบ off เลย ยี่สิบ off ต้องล็อก งั้นป้ายป้ายเต็มลดอีกยี่สิบ มันเขียนว่าลดยี่สิบ off นะ ก็ลดลงไปอีก ถ้า ซื้อสี่พัน สี่พันก็ลด พันลดยี่สิบ สี่พันลดแปดสิบ นี่มาถ่ายที่อ่าวอ้าวอ่าว เดินตรงไปก่อน
ไปนี่ก่อน
อ่าตรงไปเข้าไป อย่าเพิ่งใจร้อนตรงตรงไปก่อน
こんにちは。
คนนี้สิว่า โนนเห็นอาคารนั้นไหม คุณหรือยัง
ข้ามฝั่งมานี่เอง
อืมคนละอ้าว นี่ตรงนี้ใกล้กว่าสะพานครับ มุมโน้นมุมโน้น มุมนี้มุมนี้ เอ้า เป็นอะไร อีกแล้ว อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตรงท่าเรือยอชต์นะครับ ห้างมาริโนอา ด้านในก็จะเป็นเอาท์เลทด้วยเป็นห้างเลยนะครับ เป็นอ่าวฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าวนะครับ ก็มีเรือยอชต์จอด มองไกลๆนั่นจะเป็นตึก FUKUOKA TOWER มีเก้าอี้ครับไปนั่งเก้าอี้กัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศท่าเรือ ท่าเรือยอชต์ ของ FUKUOKA บอกเขตนี้จะเป็นเขตคนรวยไง ก็จะมีเรือยอชต์ นี่จะเป็นท่าเรือยอชต์ นะท่าเรือยอชต์ ก็เรือหลายลำนะครับค่อนข้างสวยนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นย่านคนรวยนะครับ ก็จะมีเรือแบบนี้ ก็บ้านเรือน ใหญ่หลังใหญ่ๆ ที่นี่โบสถ์ ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ จะเป็นโบสถ์คริสเตียน แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่ามันเลยนี้ไปนิดเดียวเอง นะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดู นะฮะโบสถ์ใหญ่มาก โบสถ์สวยมาก เราจะอยู่ไกล เพราะจะมีรั้วข้างกัน นี่ก็จะเป็นโบสถ์คริสต์ คาทอลิก สวยมาก ด้านหลังก็จะเป็นโบสถ์คาทอลิก นี่สวยมากครับโบสถ์ ข้างในรถลีมูซีนสวยงาม อลังเวอร์ โบสถ์สวยงามมาก อันนี้ชื่อโบสถ์ครับ Five Star Wedding Notre Dame Marinoa โบสถ์นอเทอร์ดัม โบสถ์นอเทอร์ดัม อ๋อมีบริษัทรับแต่งงานด้วย รับจัดงานแต่งงาน
นี่ไงรถ
เจ๋งนะ ตรงนี้จะเป็นอู่นะครับ อู่เรือยอช อู่เรือยอช ฝั่งนี้ก็เป็นริมทะเล เดี๋ยวจะเดินไปดูริมทะเล นี่ก็จะเป็นเขื่อนกั้นดาว กั้นดาวริมทะเล พระอาทิตย์ใกล้ตก ค่อนข้างชิล
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เราก็จะกลับกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อากาศดีมากเลย
ฝากคนที่ติดตามชมครับ
ลมเย็นสบายชิลเลย
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah.
Okay.